งอยจังคอยลง
ครับน้องกิฟซี่คนสวยนะครับผม นี่ลุงหลอดตั้งใจมาเชียร์นะครับน้องกิฟซี่เลยนะครับมื้อนี้นะครับถามหาแต่เช้าๆแล้ว
กับทางการตลาดคุยเลยนะครับกับทีมงานของ
ได้พ้อกันแล้วนะครับมื้อนี้นะครับ บังนี่นะครับผม
NMK บวกหลานพญาแถนนะครับ
หลานพญาแถนนะครับ มื้อนั้นเฮาไปเชียร์ก็หวานเจี๊ยบเนาะนะ
กับการตลาด
มื้อนี้มองเลขใดลูก
เลข400
400นะครับมื้อนี้เพิ่นสิเอา400นะน้องกิฟซี่นะครับผม บั้งไฟนะครับหลานพญาแถนนะครับผมช่างชนนะครับผมเขยอุบลเพิ่นนะครับ098 147 0600นะครับผมมาหลานพญาแถนนะครับผม
กับทาง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับผม มื้อนี้นะครับ
ก็มาเหมือนเดิมนะครับ
บวกผู้ใดหลานพญาแถนบวกไผอยู่บ่
บวกแม่เลี้ยงเป้นะครับ
บวกแม่เลี้ยงเป้บวกยังอีกอยู่บ่หรือบวกซ้ำนี่ บวกสองบวก บวกสองบวกนะครับเป็นไดลำโตมือนี้นะครับ
วันนี้ดีดีนะครับดีอยู่ไว้อยู่นะครับวันนี้
ดีอยู่ไว้ดีอยู่นะครับดีดีนะครับเดี๋ยวลุงหลอดกับสีทาเสียแล้วเห็นมองกินแล้วนะครับผมมา รอลุ้นรอเชียร์ไป
มันหมานครับเลข4นำหน้าแน่นอนนะครับ
เลขสี่นำหน้านะครับบ่าวชนนะครับรอลุ้นรอเชียร์กันนะครับได้คิวได้ครับ
คิว5นะครับ
ว้าวนะครับดีมากมากเลยนะครับผมโอ้ยสุดยอดนะครับผมมาเดี๋ยวเขามื้อนั้นนะครับอยู่บ้านยังดอกหลอดกระถาเชียร์ หลานพญาแถนบังเดียวแขนๆเลยนะครับกลับบ้านเลยนะครับผมถ่ายแบบยังเนียนเลยนะครับผมเสียดายนะครับเสียดายเสียหน่อยนะครับ <laughs> มันเสียบ่ติดนะครับเสียบ่ติดหลายปานนั้นนะครับผมมาเส้นอย่างมันก็ตื่นเนาะ <laughs> มันก็บ่ได้ว่าเพิ่นสิเอาเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับของไฟมีหลายบังนะครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับมื้อนี้ขอให้โชคให้หมานขอให้หวานเจี๊ยบๆนะครับกับทีมงานหลานพญาแถนเดี๋ยวเฮาสิมาไทยกันอีกรอบนึงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ บนฐานคือหลานพญาแถนนะครับอ๋อ มื้อนี้นะครับลุงหลอดพามาพบมาพอกับนางต่อคนสวยนะครับน้องกิฟซี่คนสวยนะครับผม นี่ลุงหลอดตั้งใจมาเชียร์นะครับน้องกิฟซี่เลยนะครับมื้อนี้นะครับถามหาแต่เช้าๆแล้ว
กับทางการตลาดคุยเลยนะครับกับทีมงานของ
ได้พ้อกันแล้วนะครับมื้อนี้นะครับ บังนี่นะครับผม
NMK บวกหลานพญาแถนนะครับ
หลานพญาแถนนะครับ มื้อนั้นเฮาไปเชียร์ก็หวานเจี๊ยบเนาะนะ
กับการตลาด
มื้อนี้มองเลขใดลูก
เลข400
400นะครับมื้อนี้เพิ่นสิเอา400นะน้องกิฟซี่นะครับผม ขอให้โชคให้มันนะครับผมเดี๋ยวเขาก็สิทำตามสัญญาอีกนะครับถ้าบังนี้ผ่านนะครับผมสิให้ติปอีกนะครับผมมาลุ้นว่าเชียร์กันว่า
ขอบคุณทั้งชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลกำแมดนะครับ ผู้ให้การสนับสนุนครับ
น้องกิฟซี่จะได้ติปหรือไม่นะครับ
ครับบังต่อไปนาทีของแอดเทวดานะครับ
รอลุ้นรอเชียร์นะครับผม นะครับ
บังต่อไปนาทีของแอปเทวดาบังไฟเข้าฐานต่อเนื่องแบบนี้ครับคงสิบว่าคำนะ
นี่คือบ่าวชนนะครับ
ครับขอบคุณค่ายบังไฟครับที่ทำการจุดที่ผ่านมาถือว่าการเข้าฐานยอดเยี่ยมนะครับ
ช่างชนนะครับ การทำงานมัดลอกหางตกแต่งหางนะครับเป็นอาจารย์สร้างอีกผู้หนึ่งนะครับผม
ครับเริ่มช้านิดนึงแต่กับต่อเนื่องดีครับ
ที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับผมถือว่าเก่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับลุงหลอดนะครับพาวเวอร์
กับทั้งทางนี้จตุปัจจัยอยู่
ไว้ใจได้เลยนะครับสำหรับ ทางชนนะครับ
ครับอยู่แบบกำปั้น
อยู่เหลือแต่ที่โชคที่หมานนะครับรอลุ้นรอเชียร์นะครับ
ครับยากนะครับยาก
นะครับรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับผม
59เล่นบ่เป้ เพิ่นฝากถาม59เล่นบ่ ผู้เพิ่นฝากถาม
40 70คือเลขเรียบร้อยปลอดภัยขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตปล่อยบังไฟออกจากฐาน ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงาน แม่เลี้ยงเป้บวกหลานพระยาแถน จงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป ติดฐานนะครับ
ไปลูกไป
ติดฐานนิดๆนะครับ
โอ้มันคือล่างดีเลยวะ
โอ้มันคือมัดติดฐานครับแต่ว่า
ครับติดฐานพ่อประมาณนะ
ติดฐานนะครับ
โอ
ก็หลาย้เติบอยู่ดอก
ยมัดกับมัดโพดมัดโพด
สายดำขยับออกเลยนะ
มันติดฐานนะครับ
ไม่มีปัญหา ตอนนี้เดี๋ยวติดไว้เกิดพุ่นละ เบ่งสองเที่ยวสามเที่ยวพุ่น
ไปไหล ไหล ยังไหลนะครับวันใดๆเวลานะครับ
โยกเตะ บอกง่ายๆสินะ
โยกติดเรียบร้อยนะครับ ติดแล้วนะครับก้อนปล่อยไหวมาทะลุออกฟางมาอีก
ว่าสูตรไม่เนี่ยสูตรล่างเราแต่อยู่ในฐาน
ฐานโดนโพด
ติดฐานโดนโหดนะครับเกือบสีใดเพราะว่าลุ้นกันไปครับ
เป็นเหลี่ยมอยู่หัวกับว่าแกะออกเต็มหางแล้วละ
เบื้องต้นหางดีครับลุ้นกันไปนะครับ
ครับเบิ่งกันไปนะครับทิศทางดี
เบื้องต้นหางดีแล้วนะครับขอให้โชคให้หมานคอยผ่านนะครับ
หลังจากช่วงมาโดนวันมาเต้าแห่แห่
กระเบื้องกันไปเรื่อยๆกำลังจะมากาโทครับ ก้อนขาวๆนะครับ ครับมันอยากเอาหัวสีเดินแน่อยู่เด้อ
ช่วงนี้มันเดินเข้าไปบังแล้ว
ครับแล้วก็จากหัวสีเดินแน่อยู่นะครับครับกระเบื้องกันไปครับ
ใส่หัวเดินนะครับ เบิ่งกันไปก่อนครับ300ผ่านไป
จับจ่าแรงนะครับเดินตอนนี้มาเบาเลยนะครับ
เบาเลย โอ้ยเบาเลย
จับมาเบรกมาขวางจับมาว่างมาเบา เริ่มโตเข้าหาหัวขาว20พาว
20ผ่านไป นี่คือน้องพิซซี่นะครับ
ครับอยู่ในแท่นเผาๆนะครับเด้อแท่นเผาแท่นมันเป็นยุคกลางมือนี่นะครับ70 80ให้ความสนใจนะครับ
หาหมวกเท่านั้น
ให้ความสนใจกับเลข80
380นะ
คอยโยกคอยหมุนดีเป็นความแคบ50พาว
50ผ่านไปแล้วนะครับ
งามเจ้าหัวดาวที่อยู่ทั้งทองเตา เจ้ายาลีฟังเฝ้าดาวหน่อยจังคอยลง
กันกันตื้อตะลันตื้อแต่ตะลัน
70ผ่านไป
70ผ่านไป
กลับมาแล้วเลข80นะกินก้อนบังนะครับ
กินก้อนบังนะ
ครับเลข 80นะก้อนบัง
80ครับ
ครับแน่นอน
10ผ่านไป
เป็นมืออายะ ยังทำเวลานะครับ
90 ก็ผ่านแล้ว
ตามลงมา
ตื้อ
เตอร์
เวลา
390
390คะแนนหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับ